สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมไผ่เหลืองไผ่ซางคำค่ะ ไผ่เหลืองไผ่ซางคำนะคะ โดยปกติแล้วจะมีปลูกกันอยู่ทุกบ้านนะคะ ซึ่งเป็นไผ่ สายพันธุ์พื้นบ้านค่ะ ที่มีอยู่แล้วเกือบทุกๆหมู่บ้านค่ะ ประโยชน์หลากหลายค่ะนำไปทำยาได้นะคะ แล้วก็ ปลูกโชว์ปลูกประดับสวยงามได้ค่ะ ด้วยลักษณะลำต้นที่มีสีเหลืองค่ะ ตัดลายสีเขียวนะคะ เป็นไผ่ลำเงาค่ะสวยมาก ตอนนี้ทางสวน แต่งกิ่งสางกอเขานะคะ ทำให้กอ โล่งๆก็สวยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ หรือว่าจะตัดแต่งทรงพุ่มก็ได้ค่ะ ใบของเขาก็สวยเป็น ใบสีเขียวไม่มีลายนะคะ ใบค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นไผ่กอห่างนะคะ ดู กอของเขาค่ะ หน่อที่แทงออกมาใหม่ก็คือจะไม่ชิดกอแม่นะคะ อันนี้คือหน่อใหม่ เขาจะแทงหน่อออกมาห่างจากกอแม่สังเกตว่า แต่ละกอนะคะ แต่ละลำก็คือเขาจะออกห่างกันค่ะ เป็นข้อดีของเขาเลยค่ะ ตัวนี้ การขยายพันธุ์ก็ง่ายค่ะ ด้วยการชำเง่าหรือตอนกิ่งก็ได้ ดูลายของเขาค่ะ เขาจะเป็นลายสีเขียวตัดกับ ลำต้นที่เป็นสีเหลืองนะคะ ลายของเขาก็จะมีความแตกต่างกันไปค่ะ แต่ละข้อรับร่องนะคะ จะ มีลายที่ไม่เหมือนกันค่ะ เป็นไผ่ลำเงาค่ะ ตัวนี้ไม่มีหนามนะคะ เป็นไผ่ที่ไม่มีหนาม สวยเลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามก็ติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนพัฒน์สกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ